รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ
รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับเรามาพบกับเจ้า Mazda Fighter ปี 05 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2005 นะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ ถือว่าดีนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ส่วนทรงองเอวถือว่าดีนะครับ มีล้อแม็กขอบ 18 ให้นะครับ ยางใหม่ปี 2022 นะครับ 4 เส้นเลยนะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานเลยนะครับ กระบะหลังมีแม็ก liner ให้นะครับ โอ้โห พร้อมบรรทุกนะครับรถคันนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยมากนะครับ รถคันนี้เครื่องดูง่ายนะครับ แห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็ดูง่ายนะครับอุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ รถไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับคันหน้าถือว่าเดิมนะครับ เครื่องดีคัสซีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษี 67 นะครับ พร้อมบรรทุกเลยพร้อมใช้งานนะครับ เป็นรถ 4 ประตูนะครับ ถ้าใครหาอยู่นะครับ คันนี้น่าจับตานะครับ ไมล์แสนกว่านะครับ ไมล์160,000นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะ ไมล์น้อยนะครับ ภายในนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับคอนโซลหน้านะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ เบาะเบิกไม่มีขาดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวมือหมุนนะครับ ไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 115,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดกทมนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับแถวๆพระราม2นะครับ ก็ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวนี้ชี้เป้ารถแบบนี้ แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เอาไว้เท่านี้กับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า